สวัสดีครับ พาเบิ่งบ่าเราไถนาครับงานแรกงานแรกพี่น้อง <laughs> งานแรกครับพี่น้อง สอนขั้นให้เลยเดี๋ยวไถกบกลับขึ้น อย่างไงครับอย่างไง แม่งเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวพร้อมปะ
หากินแม่นมือละสองอย่างเอา
เกียร์เกียร์เกียร์สองป่ะ เกียร์เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง เกียร์หนึ่ง <laughs> เฮ้ยไทยแม่มเกียร์สองแล้ว อยากได้หอดพันเปียบเลยพี่น้องนักหนาเลย แต่ก็เดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นสอนขั้นออมหมดแล้วกันครับเดี๋ยวสิ มาเบิ่งว่ามัน มันมันกว้างสำหลอนบ่มันมันเก็บขอบล้อเรียบร้อยบ่นะครับแต่ว่าแกอยากได้ผานที่กว้างกว่านี้ ให้เป็นผานแปดใบ สายไฟครับ หากินรถตีนบ้านนะพี่น้องมื้อเช้าไปเก็บดินครับไปเก็บทาง บ่ายมามาไถหน้าอีก บ่ได้ขยันบ่ได้บ่ฮู้ว่าขยันหรือโลภมากบ่รู้กัน อืม ปรับผัดโดยระบบไฮดรอลิกครับบ่ต้องลงมาหมุนเลย ไปแล้วครับ เอเลียนน้ำกลนคือสิบ่ไหวดอกที่ฮ้อนปานนี้ เอา เดี๋ยวให้รอบนี้เก็บค้างแล้วก็รอบต่อไปนะครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งว่ามันสิเก็บ สุดล้อไหม น่าจะสุดอยู่นะคิดว่าเพราะว่าตามที่ยืนดูมันก็น่าจะพอดี แต่ว่าก็แกก็ยังอยากได้ผานแปดใบนะครับ ไม่รู้ว่าแปดใบมันใส่ของอะไรอ่ะของฟอร์ดป่ะ <laughs> ฝนตกใส่ทีเดียวครับ แต่ว่าก็ซุ่มนี้อยู่ ตำรวจ จับให้เราเนี่ยไถหน้านี่ สูตรเด็ดครับ ห่อนพี่น้อง เอา เอาเอาจริงแล้ว มา ไปเมื่อไหร่มันแล้วโหดครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห รอบมันเร็วกว่าเดิม ใส่หล่อใหญ่มันไวกว่าเก่า
แต่ที่เราจะเปลี่ยนน้ำมัน
เออ สุดท้ายเลิกไหลมันหนักเบียกมัน
แค่รถดีแล้วแล้วแค่มันลงกลางคน
เดี๋ยวไทยกบเข่ากลางได้ดิ เพื่อไทยเปิดออกตะกี้แล้วไปเรามาเปิดอีกบัดนี้นี่ซ้ำขุดคว้างไว้ตัวหมองกลาง
หน้ามันลงกลางตัวเนาะ
เออ เอา เอา สาดถึงบ่โอ้ยไถหน้ากับไถห้ามมานี่ <laughs> เป๋ครับเป๋ โอ้เบิ่ง เจ้าไถหน้าเจ้าสิยกลองปลูกมันนี่ <laughs> เหรอ เอออาจารย์เราจะไถหน้ายกลองปลูกมันนี่ เออ ปรับผันไหมปรับผันไหม ปรับไหมปรับไหม มันมาถึกสุด
แบบนี้เลยเว้ย
ปรับยังไงเว้ยบ่บอก
นะ แบบนี้เราห้องมันนี่
ปรับยังไงล่ะ
มันเป็นที่แล้วให้ไปเกียรทางเลยมาไถหน้า
บ่บอกสูตรไผสูตรมัน
เออ สูตรไปปูนมันนั่นมันวะ
แม่น
เอฟซี แนะนำเนี่ย รถกูมันต้องกอดปากกีเมาไถหรอนะ
รอบแรกครับว่ามันสิยกลองปลูกมันพี่น้อง <laughs>
บ่เฮ็ดจะได้ก็จ้างดอก
แม่นบ่ เนาะ
คนดัง
เฮ็ดจังไดเขาก็จ้างคิดกี่ไร่ปานใดเขาก็จ้างแหม
รถบือดิ
เออ
เออ
รถไถนี่แต่ครบครบแต่ว่าจ้างไม่ให้เราแหมอิหยังวะ รถเกรดนี่เกรดรูปหน้ารูปหลังบดเอาเลยจ้างคือเก่าอิหยังวะ บ่ผ่านครับ
นี่รถมันสูงบ่วะ
ฮะ
รถสูงบ่วะจะได้วะ
นี่นี่เขาไม่ต้องหมุนแขนยกนี่เลยครับดิ
เอาแบบไหนเฮา
เขาเขากดปุ่มจืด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 อะไรเลยนี่
กดหลายกูกดหลายกูก็ง่วงเว้ย
เจ้าสิหมุนไปทางไหนนั่น
เดี๋ยวหมุนนั่นไปพุ่นนี่ก่อน
เราจะจะมาพี่อีก
เมียน เออมัน
หมุนหมุนแขนกลางลงอีก
จะได้บ่ ฮะ
โอ้หมุนแขนกลางลงอีกมันก็สิ
แท่งกลางนี่บ่
เออ
ฮะ
แขนกลางแล้วก็ตัวนี้ลงจังหน่อย
แม่นบ่
เขาแม่นรถผมผมกับ ปรับตาม
แบบ
ตามตามตามแบบเข้าใจนะแต่ว่าการไถนานี่ตั้งผานนี่บอกกันมาเลยครับมันสูตรไปสูตรมันคันเขาบอกปุ๊บก็สิว่าจังซั่นจังซี่บ่บอกครับ
นี่ บอกกันสิ
ฮะ บ่ผมมันผมมันขับแต่รถน้อยรถใหญ่นี่ครับบ่เคย
เอาเงินไปไว้ใส่เบิดเฮา
ฮะ
เอาเงินไว้ใส่เบิดบ่
ก็จังว่า
เออ
เฮาก็
อัน
เฮ็ดงานได้เฮาก็หาซื้อรถห้างรถหยังเล่นไปซั่นแหล้ว
คุณก็จำเนาะเนาะ ลงกันดินดินมันอันนี้
หมุนลงให้สุดเลย
อืม
ถ้าเป็นพวงช่วงตมๆพุ่นจังเฮาจังตั้งเอา มีการหมุนน็อตบุขี้เราอีกย้านมันลงลึก
งูหนาตุ่มเนาะ
เออยามตมเฮาก็จังหมุนลงคือหมุนไว้ตั้งแต่พุ่นบ่
จะพูดแหละ
โอ้ตั้งแต่ปีกายครับ
หยอดน้ำมันไว้อยู่นี่
ผานนี่ตั้งแต่มานำรถนี่ได้ไถแต่นาเจ้าของ <laughs> บ่ทันเบิดพอใบอยู่แหม
ยามเช้า
ส่วนมากแกสิ
ยามเช้ากินเงินรถเกียรติเฮา
ครับทางกินเงินรถกิจ
ยามแลง กิน
ยามแลงกินเงินรถไถเฮา
ไถนาเฮา ที่หาอะไรนี่น้ำมัน
นี่นะสองข้องนี่สองหูนะ
อืม
โอ้ยคันมันขอยไถครึ่งชั่วโมงนั่นน่ะนี่
เขาโกงเอาเลย
โกงโกงเอารถ โอ้หลายตื่นอยู่เด้มันให้ใหญ่เนาะพูดนะฮอดต้นยางน้อยๆพูดนะ
เออ
สอง
ให้น้ำมันบ่เสมอเลยไถ
สี่ หกให้เจ็ดก็ไม่นี่
ให้น้ำบ่เสมอ
เจ็ดให้นี่
จะได้คิดเป็นเป็นสิโน่นเนาะ
เฮาก็ไถมือละให้ก็ได้ดอก อยู่นี่จะไถจักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ใส่ล้อรถใหญ่แล้วคือเป็นจังซี่เนาะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวให้เราลงไปฮอดไร่ใหญ่พุ่นแล้วมันจังถ่ายใหม่
ใจเย็นใจเย็น
นี่เฮาเบิ่งไร่น้อยกัน
ใจเย็นเอฟซีใจเย็น บอกให้เขามาไถนาก่อน
<laughs> ผู้ใดว่างมาขับรถไถไถนาให้เราเด้อครับช่วง
เออพอพอเอารถมาเลยงานงานอังเลยอยู่
โอ้เอารถมาเลย
อืม
โอ้งานอังเลยว่าซั่น
อังแล้ว
งานไถก็อังแล้วครับ
อืม
ฝนตกใส่เที่ยเดียวแล้วครับบ้านนี้ ฝนกำลังมาเที่ยเดียว เพราะงั้นเรามีงานเลยวะ ปานอึ่งมาฝนตกใส่นี่ออกวับโลด
คุณตุบตาเจ้าเรียนไปบอกกันเลยตายตาย
เออ เบียร์
นี่จะได้วะ นี่กลับตั้ง
เอาอีกแล้ว
แม่มันนี่เฮาหาเฮาได้เฮ็ดอีก
อืมเครื่องดูพวง
แท่งแท่งแท่งเอาอีกบ่นี่
ฮะ
แท่งเอาอีก
อยากลองลองลองมึงก่อนนะเจ้าดึงมาแล้วอ่ะ
เนาะ
อืม
รถมันเป็นจังซี่แหละมันติดบ่ค่อยถึง
นี่พาไปซื้อสิบร้อยแล้ว
ใส่ ใส่ร้านค้าอยู่ใส่
ลูกชายพี่ไงเรา สิพาไปซื้อสิบร้อยอีกแล้วนี่
น้องเบียร์นะ
เออ
ซื้อคันไหน
เอฟ สิบแปด
วันคันที่ว่าสามแสนกว่าบ่
เอา โอ้ มันต้องเอาทางหน้าลงอีก แม่นบ่ แต่ว่าร่องแรกสองร่องแรกนี่มันยังบ่หูเด้ครับ โอ้ดีของเราอยู่เด้ล่ะเห็นว่าก็ได้เออดีอยู่ อ่าดีอยู่ครับร่องนี่เริ่มดีแล้ว โอ้โห
เรียนปลูกมันเนี่ย
<laughs> ทางนี้คือสิคืออยู่ วัดร่องนี้คือบ่ปานใด มันสาดบ่กบล้อทั้งหมดครับมันต้องเอาทางนั้นลงจักหน่อย เฮ้ยจังได เอาทางนั้นลงหน่อยมั้ง เออพุ่นน่ะปั๊บก็บอกกับเพิ่นเด้อพุ่นน่ะ
ไอ้ยัง
เอากลางลงอีก เอาแขนกลางลงอีก
ยืดลงอีกบ่ บ่
นี่แหละบัดเฮาบอกอะแม่นบ่แม่นบ่ เฮาท่านถือใจครับ
เอ๊ะเป็นอะไรวะเนาะ
ไปเขียนกลางลงจะหน่อย
เอ้ยยืดเอาอีกบ่
เออ ลองเห็ดน้ำเบิ่งนี่นะ คันบอกนี่ก็จังซี่ล่ะ ลองยืดเอาอีกจักสองสามเกี่ยว
มันสมศักดิ์ศรีเลยวะเนาะ
เออ พอเขาทำนั่นก่อน
ไอ้ตัวเนาะมัน
ลองมันกัน
แม่นบ่เฮา
ลองเบิ่ง
บ่เดี๋ยวตัวนี้คัดไว้บ่ไว้เนี่ยบ่จังหน่อยมันจะสิเข้า
บ่
ตัวห้อยไหนอยู่ดิ
เออ เจ้าก็เหยียบเข้าไปในในแน่ล้อมันใหญ่เนาะมันเหยียบบ่ฮอดร่องหูเนาะ
มาจังแล้วกูไปตามร่องเนาะ
เริ่มดีแล้วครับ เบิ่งแล้วสิวางไหน คือว่า <laughs> ว่าท่านหูอยู่ รถแกบ่ค่อยได้ไถนาส่วนมากแกก็เฮ็ดแต่งานดินครับแกก็ไปดันแต่ดิน เออ นี่สิคือครับ โอ้ แต่ว่าเอาเออเอาเดี๋ยวผม จะมาบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าแกไถเรื่องเออเรื่องราคานี่ผมไม่รู้ว่า รถไถอะไรยักบาทกว่าก็บ่ฮู้เด้ ส่วนหลายแถวบ้านก็สองร้อยสองร้อยยี่สองร้อยห้าสิบ บ่สองร้อยดอกสองร้อยห้าสิบ คิดว่านะ หรือว่าสองร้อยสามสิบประมาณนี้แหละ อ้าวคลิปนี้เดินทางมาถึงสิบห้านาทีครับ ก็รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวให้แกตั้งพันก่อนครับผมอืม รอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ